ชั่วโมงนี้กลับมาฮะในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สวัสดีทุกคนที่กำลัง Online ด้วยนะครับ หน้า Facebook Fanpage ของ North Wave หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า ของเรานะครับผมไม่เจอกันนานหลายสัปดาห์กลับมาด้วยความอลังการยิ่งใหญ่งานสร้าง
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเออก็เรียกได้ว่าเฟี้ยวสุดยอดเกาะเสม็ดเด็ดสุดยอดโอ้
เนยโห โห โอ้โห
my god จอดจอดจอดกับนักศึกษาฝึกงานครับผม
โอ้โห
ครับผมวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับผม
สโลแกน
ก็ไปทำงานมาหลายวันครับผมก็ได้ตังค์จ่ายค่าบ้านเรียบร้อย ครับผม
ก็เลยสบายใจใช่ไหมคะเออ
สบายใจแล้วครับไม่ใช่บ้านธรรมดาบ้านเมียน้อยด้วย
เอ้ย โอ้ย
จริงๆนี่หนูหนูเมียหลวงนะลูก
ในบอกไม่คุยกับใครไงอ่ะโอ้ยตายแล้วอ๋อเหรอคะ
หนูหลวงลูก
โอ้ยตายละ
หนูเป็นแกรนลูกที่เหลือเป็นแบบน้อยๆลูกเออ
ตายละ โอ้ยตายละตายแล้ว
เมียน้อยพี่ล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนเพิ่งฝึกค่ายรอดอเสร็จ
ค่ะวาย
ฝึกรอดอเสร็จมา
เอ้า
ยกพลขึ้นบก
เราขึ้นบอกด้วยเอาตายแล้วตายแล้วตายแล้วนึกว่าจะผมยาวค่ะ
ใช่ใช่ช่วงก่อนอยู่ในน้ำเหมือนกัน ครับเอ้าชั่วโมงนี้นะฮะต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับผมกับนักศึกษาฝึกงานของเราน้องนีน่า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสามารถกดหัวใจกันได้นะครับ
เอออ่ะ
ถ้ากดหัวใจไม่โอเค
เย่
กดตังค์ให้น้องก็ได้แบบเนี้ย่
แน
อาจจะมีเฮกัน
ศูนย์แปดแปด
ครับผมนั้นพร้อมเพย์
เย้
ครับผมโหลักษณะเหมือนเราร้อนเงิน
โอ้รายไปรายไหม
เหมือนเราร้อนเงิน
เฮ้ยเราก็แบบอยากกินหนมกินอะไรอย่างเงี้ย
อยากกินหนมมาลูก
เอออยากได้เงินค่าค่าหนมค่าหนมอ่ะ
โอ้ ยครับผมจัดไปได้ที่บัญชีอะไร
เออ เฮ้ยพี่นุ้ยเหรอ
ไม่ใช่
มีเหลือจากที่ผ่อนบ้านไหมคะ
ไม่ใช่จดไว้แล้วเอาของพี่ไปด้วย
<laughs> อ๋อเนาะ
<laughs> เอ้า
หารครึ่งค่ะ
ชั่วโมงนี้ครับผมอย่างเป็นทางการนะครับเรียกได้ว่าน้องจะได้เสพเรื่องราวต่างๆ มากมาย หลังจากผ่านมาละสามเดือนกับการฝึกงานของเรา
อืม ใช่ค่ะโอ้ไวมากเหมือนกันนะคะรู้สึกไวมากๆเอ๊ะหรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ทำงานหรือเปล่า
ไวเนาะ อย่างนี้แหละเวลา หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าทำงานไม่เกี่ยว
หรือยังไง
อาจจะเป็นเรื่องราวเวลาคุณผู้ฟังเคยเป็นเหมือนกันไหมฮะว่าเวลาที่มีความสุขเวลาผ่านไปไวอยู่กับพี่โน่แล้วมีความสุขผ่านไปไวอย่างนี้แหละ
เอ้
นะครับผม
ยใช่แหละ
อยู่กับคน อยู่กับคนอื่นอาจจะมีดราม่านะครับอยู่กับพี่ตรงนี้เนี่ยพี่มีแต่เปย์ให้อาห้าห้าตลอดเลย
อืม โอ้โหอ่าห้าด้วย
อะไรก็ได้ขอให้ของ
แต่ว่าแม้แม้ว่าเดือนเดือนสุดท้ายนี้จะแบบพี่โนจะไม่ค่อยอยู่ก็ตามใช่ไหมคะ
ครับผมแม้กระทั่งพี่มีงานนอกก็ตาม
อ่า
ให้พี่ได้ทำงานทำการบ้าง
โอเค ก็เข้าใจได้
ครับผม
เพราะนางก็เทคโอเวอร์ไปหนึ่งไปตั้งหลายครั้งอยู่
โอ้หลายวันเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ้าววันนี้ชั่วโมงนี้อย่างเป็นทางการนะฮะกับช่วงตัวท็อปเท่านั้นนะครับจะได้อยู่กับนักศึกษาฝึกงานของเรานะครับน้องนีน่าก่อนอื่นครับการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในช่วงนี้กับตัวท็อปของเรา
<coughs>
ถ้าเป็นระดับท็อปคุณผู้ฟังฮะก็ต้องแนะนำแบบสไตล์ของมิสแกรนด์
ค่ะ โอ้มิสแกรน
เอ้าหนูฟังมาหลายคนแล้วดูซิว่าวันนี้เนี่ยจะเข้าวินหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อก็คือกางเกงในนั่นเอง
นะ อ่าใช่ครับผม
ก็พอจะเข้าอยู่นะคะเพราะว่าทรงเอรัดมากนะณจุดนี้คือตัวจะแตก
สุดๆครับผม
คือพอพี่โน่ request มาให้ใส่ชุดนักศึกษาก็คือว่า
ยังไงลูก
คิดคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราหลีกเลี่ยงด้วยการใส่ชุดธรรมดามาโดยตลอด
ครับผม
เพราะว่าเราพอเรากลับมาใส่ปุ๊บก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมึงอ้วน
พี่ต้องใช้คุณผู้ฟังครับผมมาส่องกันเลยฮะที่ North Wave หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ น้องใส่ชุดนักศึกษาในรอบสามเดือน
<laughs> ใช่
บอกด้วยคำเดียวว่า อู้ ว้าว
ว้า
ใช่นะครับผม โอ้
พุงหลามกันเลยที เดียว
very good นะครับผม
น่า very good ละค่ะโอ
very good ครับผม้อ่ะก่อนอื่นครับแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่าครับชื่อชื่อจริงนะฮะแล้วก็ตำบลของภูมิลำเนาเกิดของน้องอ่ะเอออ้าวสามสองหนึ่ง
ค่ะ อ่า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  ตำบลได้เหรอโอเค โอเคค่ะ ฟาริดา เอฮามัดคานสันทรายเชียงราย
เอ
ได้ไหมเอาเบาๆ
ตกลงเป็นคนเชียงราย
พอนะ เป็นคนเชียงรายค่ะ
ครับผมก็นึกว่าเป็นคนทุกที่ อ้าวเงียบเลย
เอาเออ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 แหละ
อันนี้มัน คนคนทุกที่นี่มันมุก
อ๋อหมายถึงแบบเกิดเชียงรายไงบ้านเกิดที่เชียงรายบ้านเกิด
เกิดเชียงราย โต เรียนเชียงใหม่
เรียนเชียงรายค่ะแต่ว่ามาเรียนมหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่
อ๋อเรียนที่ไหนฮะตอนนี้
เรียนมชค่ะมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ดึด
ของเรางามพร้อมพอละ
จังหวะไม่ได้
เดี๋ยวลีดเลย
มอชอมอชอ
เออ
มอชอแปลว่าอะไร
อะไร อะมอ
มอชอมอชอมอชอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเลยจะบอกให้ลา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 
อาจจะคิดไม่ออกที่จะบอกให้ โอ้โหได้แล้วเนี่ย ออกแขก
มอชอก็บอกว่าแปลว่าอ่า คิดไม่ทัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่มอชอนี่ย่อมาจากมุชิมเชล
อืมอืม งูเชลเชลโอ้ งูมันเลื้อยเข้ามาอีกแล้วเหรอคะ
สวัสดีพี่ไม้ด้วยพี่ไม้นี่เป็นคนแนะนำให้หนูมาที่นี่ใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะพี่หมาย ใช่ค่ะ
มาฝึกงานที่คลื่นที่ดีเจหน้าตาดีที่สุด
ใช่แล้วก็แนะนำน้องๆในแขนงเอ่อวิทยุกระจายเสียงมาของของคณะการสื่อสารมวลชนค่ะก็ก็เลยได้มีโอกาสที่ได้เข้ามาใน
อ๋อ
North Wave นี้ใช่แล้ว
ครับผมนอกจากจะเข้ามาในคลื่นแล้วยังเข้ามาในหัวใจผมด้วย
เฮ้ย
ครับผมอ้าวเดี๋ยวได้รู้จักรู้กันแน่นอนนะวันนี้ประวัติน้องๆนะครับผมหลายคนเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน
อืม ว่าหนีคดีอะไรมาหนีคดีอะไรมาอะไรอย่างงี้
ล่าสุดนี้ก็น้องอ่ามีคดีนะครับผมไปอ่าขโมยปลาทูแต่ลืมเข่ง
ค่ะ โอ้โห
ตำรวจจับเลยหนูไม่เอาเข่งไปด้วยลูก
อย่าไปบอกเขาสิคะบางทีมัน
ครับผม
บางทีคนเราก็แบบลืมกันได้มันสะเพร่าไงสะเพร่ารีบรีบร้อนรนไงร้อนรนเออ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 แหละ
อ่า เออ ไม่เป็นไรครับผม
รับสมอ้างด้วยเด้อ
สบายสบายนะครับอ้าวสวัสดีทุกคนด้วยที่แวะเวียนเข้ามานะครับน้องพูดเก่งพี่ก็ดีใจพี่ไม้บอก
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เอ อนะครับผมสวัสดีพี่อ่าโอ้เยอะแยะมากมายครับพี่บอยนะฮะพี่ต่อ
เยอะแยะมากมายเพื่อนเพื่อนหนูมาไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแฟนคลับหนูประจำเลยฮะ
เพื่อนเบาใครคะ
แฟนคลับประจำที่เกียรตินาคิน เค เค นะฮะพี่เอแล้วก็พี่ตั้มนะครับผมแล้วก็
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่อาร์ตนะฮะ
ค่ะ
ตัวย่อออ่างรอเรือแม่อากาศทอทหาร
ค่ะ
คนนี้เขาบอกว่ามาร้องแต่
มาตลอดตลอด
มาร้องแต่ตีหนึ่ง
เอารีบอะไรขนาดนั้น
ครับผมนักศึกษาฝึกงานนะครับผมไม่ใช่ผีพิการนะฮะมายามดึกขนาดนั้นเชียว
ครับผม อ้าว <laughs>
นะฮะพี่แชมป์บอกว่าวันนี้มาเต็มยศนะจ๊ะลูกนะครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ปุ้มบอก hello not wave นะครับผม
ฮัลโหลมีปุ้มด้วยครับ
นี่อ้าว แวะเวียนมาทักน้องได้ครับวันนี้กับช่วงตัวท็อปเท่านั้นนะครับเมื่อกี้บอกแล้วฮะว่าน้องชื่อว่านีน่า
ใช่ค่ะ
ชื่อเล่นนีน่านะครับผมถ้าให้เปลี่ยนชื่อเล่นได้จะเปลี่ยนชื่อเล่นอะไรดีลูก
เออ
นีน่าจะเป็นแฟนนีโน่ไหมลูก
เฮ้ย
พี่ชื่อกาโน่
พี่ชื่อการโนนีโน่
ใช่ใช่ใช่ถ้าหนูเปลี่ยนพี่ก็เปลี่ยนได้
ได้ได้แหละถูกไหม
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอย่างน่าจะมีชื่อเล่นใหม่นี่ควรจะชื่ออะไรดีคะพี่โน่
ชื่อเอ่อแฟนนีโน่ครับผม
เฮ้ย ชื่อสามพยางค์อย่างนี้เลย
เอออย่างนี้เลย
ใครไม่ต้องเรียกเรียกอะไรเรียกเรียกแฟนนีโน่
เรียกสั้นๆคุณผู้ฟังเรียกสั้นๆนักศึกษาฝึกงานแฟนพี่โน่
แฟนพี่โน่
จบเลย หมายถึงว่าชีวิตผมทั้งหมดจบเลย
เออจริง
หนูก็จบเหมือนกัน
เราอะเราเล่นอะไรไปเราระวังนะหน้าที่การงานหรือแบบว่าเรตติ้งเรตเตอร์เราจะตกนะคะเออหนูไม่อยากทำให้พี่หนูแบบว่าลดเอ่อความฮอตลงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ เออ โอ้ยพี่ไม่ฮอตหรอกน้อง
เฮ้ยทำไมอะคะ
ไม่ต้องจี๊ดไม่ต้องจี๊ดครับ
แล้ว
พี่ไม่ได้จี๊ดขนาดนั้น
อ๋อ
ครับผม
แพรวพราวแพรวพราว
อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่แวะเวียนเข้ามานะครับ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าในรอบสามเดือนครับที่น้องยอมใส่ชุดนักศึกษาฝึกงาน หรือว่าชุดนักศึกษาเต็มยศของคณะน้องมาด้วย
อืม ไม่มันจะฝุดๆเลยอืมเหลือขาดเข็มขัดขาดเข็มขัดกับติ้ง
ดีมากๆเลยฮะ เออมีข้อความทักมาบอกว่าใครก็ได้ครับผมอ่าถีบไมค์ลงหน่อยครับผม ไมค์บัง
เอ้ยใจเย็นๆเด้อ
บุญมีแต่ไมค์บัง
มันแบบมีอะไรอย่างหรอกเด้อเจ้า
เอ ออ้าวมาพูดถึงเรื่องราวดีกว่าครับผม น้องเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
คณะอะไรลูก
การสื่อสารมวลชนค่ะ
ที่คณะบดีหน้าตาหล่อๆใช่ไหมลูก
ใช่แล้วอาจารย์โต้ง
โอ้โหขายของเก่ง
อาจารย์โต้งทีมค่ะของเรา
ย่อเก่ง
อืม
เออก็เรียนอยู่ตอนนี้อยู่ปีอะไรจ๊ะ
ปีห้าค่ะใช่ใช่ใช่
ปีห้าแล้ว มาถึงว่าเรียนเข้มข้นมากๆเลย
เข้มข้นเข้มข้นเราจะช้ากว่าเพื่อนไป
อ๋อช้าไปกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเออเคย
อะไรฮะ
พักการศึกษาไปเทอมนึงอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
อ๋อ drop ไว้ ครับ อ่า
ใช่แล้วก็เลยจะช้ากว่าเพื่อนนิดนึง
อืมเศร้า
น้ำตาจะไหลเลยค่ะ
โอ้ยดราม่าโคตรปลอม
เฮ้อ <laughs> เฮ้อ
หนูร้องไห้ปลอมมากเลยลูก
ดูแล้วนี่อยากให้ทายเหมือนกันถ้าสมมติว่าน่าไม่บอกปีจริงๆอย่างเงี้ยเออถ้าไม่รู้ว่าคิดว่าน่าอยู่ปีอะไร
อ่า โอ้ก็ต้องตอบปีหนึ่งดิ
ใช่เปล่าจริงเหรอ
ใช่ไหมเอฟซีเอฟ ซี ตอบมาหน่อยซิในเพจของเรา
เออน่าอยู่ปีอะไรนะ
นะครับผม นั่นน่ะสินะครับผม
ถ้าถ้าเกิดไม่รู้จักกันอืมอืม
แต่พี่อยากถ้าให้พี่ฟันธงเลยคุณผู้ฟังครับ ดูจากในกล้องออนไลฟ์ตอนนี้นะครับถ้าให้เดาว่าน้องนีน่าเนี่ย
ค่ะ
อยู่ปีอะไร พี่พี่ตอบได้เลย
ปี
ปีฮักน้องเนอ
เอ้ย
ปีฮักน้องเนอ
ปี
ปีแอบน้องน้องอยู่นะจ๊ะ
ปีตายมาเมินหรือยังเจ้า
ตายมาห้าปีแล้วเจ้า
โอ้ยเสียงมันยานจริงๆผีกาสะลองหรือเปล่านี่
ครับผม เออ จบไปแล้วละคร
เออเออใช่ค่ะพี่โน่ดูเปล่า
ปกติหนูดูละคร พี่ก็ดูบ้างดูส่วนมากพี่ไม่ค่อยดูละครดูคนที่ดูละครมากกว่า
อืม เอ้ยเยอะแยะเลยนะ
ครับผม โอ้สาวๆพริตตี้เชียงรายสุดยอด
เยอะเออจริงโอ้ใช่ไหมคะที่เพิ่งไปมา
บอกได้คำเดียวว่า โอ้สุดยอดโซนที่พี่ทำงานที่โซนทะเลหมอก
เป็นยังไงคะ โบบะไหมคะ
อยากจะมุดหมอก อืม
สาวเจียงไฮ้
ครับผมอ้าว
ค่ะ
ชั่วโมงนี้ครับผมไม่พูดมากนำเพลงครับผมเข้าเรื่องกันดีกว่าฮะ รู้แล้วว่าน้องในชื่อว่านีน่าเนาะแล้วก็เปิดวาร์ปไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่จะมาดูวาร์ปทาง
ใช่
Instagram ทาง Facebook ด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ครับผมเข้าสู่ช่วงฮะ ถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บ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 
โอ้โห
ตอบ
ตอบปั๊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 บโอ้
ถามปุ๊บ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 
ตอบปั๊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 บเอออ่ะโหหน้าแบบเขินมากเลยอะก็ถ้าเกิดว่าตะกุกตะกักหรืออะไรแบบยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะเขินเขิน
เอ้ ย คือเขินเนาะ ครับผมไม่เป็นไรพี่ให้อภัยเสมอลูก
อืม
ลูกไม่เคยผิดลูก
เอ้ย
ลูกไม่เคยถูกด้วยลูก
ให้ทายให้ทายสุดๆไปเลยไม่เคยถูกด้วยจ้ะ
เออ ครับผม อ้าว ชั่วโมงนี้ครับผมคำถามที่ผมกลั่นกรองมาเต็มหน้ากระดาษเลยนะฮะวันนี้
โอ้โหโอ้โหพี่โน่แบบจัดเต็มมากอะ
เข้าสู่ช่วงถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปั๊บตอบ
ค่ะปุ๊บ
ปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปั๊บ
ถามปุ๊บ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 
ตอบปั๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ
เออมันได้มันพอได้
มีเอ็กโคให้ด้วยอ่ะ
เอานะครับถ้าพร้อมแล้วหลัง jingle เริ่มกันนะครับผม
อ่ะพอใจยังจ๊ะ
North Wave ร้อยสี่จุดห้า เอฟ เอ็ม
สี่สี่มหาลัย
มารู้จักน้องนีน่าให้มากขึ้นนะครับในเบรกนี้นะครับผมกับคำถามถามอะไรตอบไวตอบอย่างนั้นเลยเนาะ
ค่ะ ครับ
คำถามแรกของเรานะครับผมหายใจลึกๆลูกสาม สอง หนึ่งร้อนหรือฝน
ร้อนค่ะ
ร้อนนะครับผมโสดหรือมีแฟนจ้ะลูก
มีแฟนค่ะ
มีแฟนโอ้โหยชัดเจนหรือว่าคลุมเครือครับผม
ชัดเจนค่ะ
โอ้โหยเวฟหรือไม่เวฟดี
เวฟค่ะ
โอเวฟนะครับผมใส่ถุงหรือไม่ใส่ถุงลูก
ใส่สิคะ
อืมนะครับผมพี่ตูนไม่ได้ช่วยพี่ตูนเลยลูกนะ
เออไม่ช่วยเพราะหนูถุงนี่คือถุงผ้าไง
อ๋อแห้งหรือว่าฉ่ำลูก
ฉ่ำค่ะ
เอาฉ่ำนะครับผมฉ่ำสมิลาสงขลาปัตตานีภูเก็ตแฟนตาซีกันไปครับผมดูหนังหรือฟังเพลงจ้า
<laughs> ก็ฟังเพลง
ปิ้งย่างหรือว่าย่างปิ้งดี
ย่างปิ้งเหรอเอามันเอาย่างปิ้งแล้วกันอะถ้าจะถามมาอย่างนี้ครับผมฮะ
เอาอะไร เอาย่างปิ้งดีอ่ะ กุ้งดิบหรือว่ากุ้งเผาลูก
กุ้งเผาค่ะ
ครับผมอ่ะสุกเอาหรือเผากินครับ
สุกเอา
เออได้ครับผมหมาหรือแมวลูก
แมวเมียว
ครับผมอ่าบ้านหรือคอนโดจ๊ะ
บ้านค่ะ
บ้านนะครับผมเช่าหรือว่าซื้อลูก
ซื้อสิคะ
ซื้อมีตังค์ด้วยจ่ายเองหรือว่ามีคนจ่ายให้ลูก
นะ จ่ายเองจ่ายเอง
แม่คิดนานเลยนะครับผม
เราจ่ายเองเราจะได้แบบพราว
เออดูดีนะ
นี่คือบ้านของเรา
หมายถึงว่า proudly to present
ใช่
ภูมิใจในตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
หรือว่าโชว์พาว
ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างเพราะเรามีเงินไงถ้าไม่มีเงินจะซื้อไม่ได้นะ
ได้หมดเลยนะครับผมอ้าวต่อไปครับเบเกอรี่หรือว่าขนมไทยจ้ะลูก
ได้หมดค่ะ ขนมไทยค่ะ
โอ้โหนะครับผมอ่ากาแฟหรือว่าโอเลี้ยง
มันคือกาแฟทั้งสองอันใช่ไหมอะ
กาแฟหรือโอเลี้ยง
โอโอเลี้ยงอะค่ะเพราะว่าไม่ทานกาแฟ
เออโอเลี้ยงครับผม เดี่ยวหรืออ่าเดี่ยวเดี่ยวหรือพี่น้อง
ซึ่งมัน พี่น้อง
เอาพี่เอาน้องหรือว่าตัดพี่ตัดน้องลูก
เอาพี่เอาน้องค่ะ
โอเคครับผมเท่ากับหรือว่าแก่กว่าจ้ะ
แก่กว่าค่ะ
แก่กว่านะครับม่อนแจ่มหรือแม่กำปองดี
ม่อนแจ่มค่ะ
อินดี้หรือว่าเน็ตไอดอล
อินดี้
อินดี้ครับครับผม ไอ จี หรือ Twitter
Twitter
Line หรือว่า Messenger ดี
Line
Line นะครับผมวิ่งหรือว่าโยคะดีลูก
วิ่งค่ะ
ครับผมสนาม
แบบพี่ตูนด้วยค่ะ
อ้าวแบบพี่ตูนด้วยวิ่งแบบพี่อูน
เออ
ครับผมสนามกีฬาหรือว่ายิมลูก
สามกีฬาแล้วกันค่ะเปิดจิมแล้ว
สนามกีฬา เออนะครับสามชาติหรือ อี ดี เอ็ม ครับ
สามช่าค่ะ
เออโอ้ยงานวัดสบายเลยสายย่อหรือว่าสายกินลูก
สายกินค่ะ
สายกินนะครับตัวแตกเลย
โหดูแก้มหนูด้วยให้เกียรติแก้มกับเหนียงหนูด้วยนะคะ
โอ้เรียกว่าได้ว่าน่ารักจ้ำม่ำเลยนะครับผมจ้ำโบ๊ะนะครับผมอ้าวหยุดหรือพักดิลูกโอ้
ค่ะ จัมโบะ ไปต่อได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หยุดหรือพักลูก
หยุดหรือพักหยุดหยุดหรือพักพักหยุด
เอาไงดีไงดี
พักพักแล้วกันค่ะพัก
พักนะครับผมเออก็พักที่จะล้อมนะพร้อมที่จะรักนะครับผม
แน่นอนอยู่แล้ว
รักหรือว่ารอลูก
รักค่ะ
รักนะครับผมง้อเองหรือว่าโดนง้อดิลูก
โดนง้อ
อ้าวโดนง้อ อ เครื่องสำอางหรือว่าเงินนี่ลูก
เครื่องสำอางค่ะ
ครับผมความสุขหรือว่าความฝันดีจ๊ะเอาแล้ว
ความสุข
ความสุขใช่ไหมครับผมนอนเองหรือว่านอนกอดดีจ๊ะ
ค่ะ นอนกอดอื้
โอ
ม
ยตุ๊กตาเน่าหรือว่าหมอนข้างนี่ลูก
หมอนข้างค่ะ
หมอนข้างนะครับผมงูหรือว่าตุ๊กแกลูก
งูค่ะ
แซลมอนหรือว่าเนื้อวากิว
สเอ้ยเนื้อเนื้อวากิวงั้นน่ะโอ้โห
โอ้โหสายเนื้อนี่ว่า
ค่ะ
ฟู้ดแพนด้าหรือว่าแกร็บฟู้ดลูก
Grab ค่ะ
เออสำเนียงดีมากเลยลูกเนาะดอกกุหลาบหรือว่ากระเป๋าจู
ดอกกุหลาบแล้วกัน
ดอกกุหลาบเนาะโรแมนติกกันไปขับเองหรือแฟนคลับนี่ครับผม
กระเป๋าอืมอืม งับ ขับเองค่ะ
น้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมลูก
น้ำเปล่าค่ะ
วิชาการหรือว่างานอาร์ตดี
งานอาร์ต
งานอาร์ตนะครับจีบเองหรือว่าโดนจีบครับ
ค่ะ จีบเองค่ะ
จีบเองโอ้ยสายลุยผู้หญิงสมัยนี้สองพันสิบเก้าแล้ว
ใช่แล้ว
คนที่เรารักหรือว่าคนที่เขารักเราจ๊ะ
คนที่เขารักเราค่ะ
โอ้ยจีบเองแล้วก็ให้เขารักด้วย
ใช่
โอ้ดูดีโคตร perfect เลยนะครับผมเอาติดเกมหรือว่าติดเที่ยว
โอ้โห ติดเที่ยวค่ะ
เจ้าชู้หรือว่าติดการพนันดี
เจ้าชู้ดีกว่างั้นน่ะเออเดี๋ยวมันจะล่มจม
เจ้าชู้ดีกว่านะครับผม อาตีหรือว่าความคมเข้มเนี่ย
คมเข้ม
คมเข้มกันไปอืมสูงกว่าหรือเท่ากันจ๊ะ
สูงกว่าค่ะ
สูงกว่านะครับผมเอ่อนั่งเรือหรือว่านั่งเครื่อง
นั่งเครื่องแล้วกันค่ะ
ทรง เอ หรือว่าทรงพีท
พลีทจริงๆชอบพลีท
ครับผมก็รวยหรือว่ารวยหรือว่าโคตรรวยลูก
ค่ะ สบายกว่า โคตรรวยสิคะ
โอ้โหชัดเจนเลย
ครับ
แอร์โฮสเตสกับความรักเลือกอะไรจ๊ะ
ความรักก็ได้
แอร์โฮสเตสระดับมือท็อปเลยนะครับสงครามนางฟ้าระหว่างความรักเลือก
อืม ความรักค่ะ
โอเคครับผม
เออเลือกยากมากเลยแต่ละคำถามอ่ะโหจี้มากเลยอะค่ะ
สุดยอดเลยนะครับผมเออ เซลฟี่นะครับผมหรือว่าโซฟีดีจ๊ะ
โหเซลฟี่แล้วกันค่ะ ยังไม่มา
มีปีกมีปีกหรือไม่มีปีกลูก
มีปีกมีปีกแหละ
เออได้ระวังเป็นไข้หวัดนกนะลูกนะ
อืมอืม จ้ะ
ครับผมเอ้าผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่าน
ผ่านนะครับผมง่วงนอนหรือว่าอ่าขี้เกียจ
ง่วงนอนค่ะโหอยากจะตอบทั้งสองอย่างเลยแต่เกรงใจ
ครับผม เจ ดี หรือว่า ดี เจ ดีครับ
อ้าวเจดีสิครับ
จัดไปครับผมโกรธหรือว่าบ่นจ๊ะ
บ่น
บ่นนะฮะเงียบหรือว่าด่า
ด่าแล้วกัน
ด่าโอ้ทั้งบ่นทั้งด่าน่ากลัวมากเลยกระเทยหรือว่าทอมดีลูก
กระเทยแล้วกันค่ะ
กระเทยนะฮะ iOS นะครับหรือว่า Android จ๊ะ
ก็เมื่อก่อนใน iOS ก็เดี๋ยวนี้ Android ค่ะใช่
Android นะครับผมเอ่อเอ่อสตีฟจ็อบส์หรือว่าคิมจองอิลดีลูก
<laughs> มาอย่างไงนี่
พี่มีผู้มีอิทธิพลทุกคนเลย
ไปอาคิมจองแล้วกันค่ะอืมอืมเราสายเผด็จการ
คิมจองอิลนะครับผม เกาหลีเหนือหรือว่าเกาหลีใต้ลูก
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะครับผมเน็ต
นี่ ฮิด้วย
Netflix หรือว่าเน็ตเหนื่อย
Netflix ค่ะ
โอ้นะครับผม YouTube หรือว่า YouPorn
YouTube ค่ะห่วย
เออนะครับผม
โอ้ลั่นเลยเลยทีเดียวเมื่อกี้
R หรือ X ลูก
X แล้วกันค่ะ
โอเคชัดเจนเลยลูกนะอืมคน
นี่ยังอ่ะ เอ้ย
คนมันเองนะครับผมอะไรเนี่ยเอ่อเอ่อในฟิล์มหรือว่าภาคเอาลูก
ภาคเอาค่ะ
ภาคเอานะครับผมงานประจำหรือว่าฟรีแลนซ์ดี
เอ่อ ฟรีแลนซ์แล้วกันค่ะ
ฟรีแลนซ์นะครับผมสามหกศูนย์กับ Snow ครับเลือกอะไร
Snow แล้วกันค่ะมีหลากหลายฟิลเตอร์
Snow นะครับโอ้โห ดูดีมากๆเลยนะครับแต่งหรือไม่แต่งลูก ทำไมคิดนานวะ
แต่งแหละ
แต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
เออแต่งดีแต่งค่ะแต่ง
เออนะครับผมอ่าไวท์เฮาส์กับท่าช้างลูก อยู่
เอาไวท์เฮา
เอออยู่เป็น
ส์ไวท์เฮาส์อยู่แล้วโอ้โห
เนโกไอมอนกับสตาร์บัคลูก
เนโกเอมอนสิคะ
โอ้โหขายของเก่งนะครับผม
<laughs>
อ่าระหว่างแป้นบาสกับแป้นพิมพ์ลูก
เป็นพิมพ์ค่ะแน่นอนชัวร์ตอบไม่ต้องคิด
โอ้โห โทรจิกหรือว่าโดนจิกดี
โทจิกค่ะ
โทรจิกนะครับผมอาหารเปียกหรือว่าอาหารแห้งลูก
อาหารแห้งแล้วกัน <laughs> อาหารเปียกอาจจะใหญ่ๆอาหารเปียกใครกิน
มามาม่าหรือว่าเส้นเล็กลูก
เส้นเล็กค่ะเส้นเล็ก
เส้นเล็กนะครับผมหมกไก่หรือว่ามันไก่ดี
มันไก่มันไก่
มันไก่นะครับผมอ่าแพะกับแกะเรื่องอะไรลูก
แพะ
แพะนะจ๊ะเต้าส่วนกับรวมมิตร
ค่ะ โรมิดแล้วกันค่ะ
รวมมิตรนะครับผมปืนสั้นกับปืนใหญ่ลูก
ปืนใหญ่
ปืนใหญ่ด้วยนะครับผมอ่าฟุตบอลกับฟุตลองอะไรลูก
อืม ฟุตลองค่ะ
โอ้หิวอย่างเดียวเลยนะลูกนะทองหรือเพชรดี
เพชรค่ะ
เพชรนะครับผมอ่าเซฟหรือเสร็จลูก
เซฟค่ะ
ครับผมสีสันหรือขาวดำ
<laughs> สีสันค่ะ
หวานหวานหรือว่าลุยลุย
ลุยๆค่ะ
ผมเออมาร์กหน้ากับล้างหน้าเอาอะไรลูก
มักหน้าค่ะ
โอเคจบไปคำถามเรา
เย
โอ้หน้าตาเหมือนดีใจมากเลยนะลูกนะอ้าวเบรกนี้กลับมาท้ายชั่วโมงนี้ครับเอาอ่า
้ ขอ เขิน ครับผม
optical mouse มาให้พี่หน่อยครับผม
โอเคค่ะอย่าอย่า
อ่าครับผม ได้เวลามาเปิดวาร์ปกันนะฮะกับนักศึกษาฝึกงานนะครับหลายคนที่เห็นแล้วแล้วก็ขี้เกียจ search อะไรอย่างนี้มาไปพร้อมกันดีกว่าครับช่วงนี้กับช่วงเปิดวาร์ปของเรานะครับดูซิว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างอ้าวไปดูหน้า
อืมอืม
Facebook Fanpage เนาะ Facebook ของเราชื่ออะไรจ้ะลูก
ก็ชื่อจริงนามสกุลเลยค่ะฟาริดาอาหเมดคาน
นี่แสดงว่าหนูต้องมีเชื้อทางญี่ปุ่นแน่นอนใช่ไหมลูก
ชาเจลากา
ฟาริดาอเมริกัน
เจกา
ครับผมหนูหนูหนูเป็นลูกครึ่งประเทศอะไรอะลูก
มาจากญี่ปุ่นกะ ปากีสถานค่ะ
ปากีนะครับผมอ่า
ปากีนางๆจะไปไหน
ใช่เหรอวะลูก
ไม่ใช่แล้วเล่น
ถ้าถ้าหนูลูกครึ่ง
เพื่อนชอบร้องเพลงนี้ใส่อ่ะก็เวลาบอกว่าปากีสถานเพื่อนก็จะชอบพูดปากีนั่นจะอืมอืม
อ๋อแซว เพื่อนแซว
ใช่
อ๋อถ้าหนูถ้าหนูมาเป็นลูกครึ่งปากีพี่ก็คล้ายๆกันอยู่ข้างๆปากีลูก
จะไม่ค่อยเก่ง คือ
พี่ลูกครึ่งปาเก้ลูก
ปากี
ใช่ใช่
ก็จะป
พื้นไม้เก่า
ูหน่อยให้สลับกันหน่อยเออเออสวยงามจ้ะสวยงาม
พื้น พื้นไม้เก่า นะครับผมอ้าวตามมันได้ครับที่
ค่ะ
Facebook เนาะกด add ไปรับไหมลูกหรือว่าก็ติดตามไปก่อนเดี๋ยวดู
ค่ะ ได้ได้แหละหนูเปิดติดตามด้วยเหรอหนูไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าอยากเป็นเพื่อนกันจริงๆก็
เออ
add มาได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับก็ได้ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นก็เป็น
อยากเป็น
Facebook ใหม่ด้วยเพิ่งมีเมื่อต้นปีนี้เองใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผมแล้ว Facebook ก่อนก่อนหน้านี้แหละครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยโซเชียล
ไม่ค่อยโซเชียล
โดยเฉพาะ Facebook ก็คือเหมือนกับ ไม่ได้เลิกเล่นแต่ว่าก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเหมือนกับมีไว้เพื่อแบบติดต่องานหรือแบบดูอ่าเป็นกลุ่มในการเรียนหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะเออ
เออ คือต้องแยกนะครับระหว่างดูหรือกับอยากรู้
อืม
นะครับผมเรื่องราวชาวบ้านเขา
เออ
<chuckles> ไว้อัปเดตอะไรอย่างงี้เนาะข่าวสารเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ อะไรประมาณนั้นซึ่งก็จะไม่ค่อยได้เล่นมากเล่นบ่อยแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเออมีมั่งซี่อะไรอย่างเงี้ยเออตกลงวันนี้เล่นอยู่ไหมเราก็เลยโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ อ๋อ
Facebook เก่าก็มีแบบเพื่อนที่ไม่รู้จักเยอะด้วยแล้วเราก็ขี้เกียจมานั่งไล่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียเวลาก็เลยสมัครใหม่เลย
ครับ เออ อ๋อดีกว่าดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็จะได้แบบว่ามีพื้นที่เยอะๆนะคะเผื่อแบบใครอยากมาเป็นเพื่อนกันก็เดี๋ยวน่ารับได้
เออน่ารับได้นะลูก
ค่ะ ค่ะ
นะปกติหนูรับหรือลุกอะลูก
อ๋อลุกบ้างรับบ้าง
ตอนนี้หนูนั่งอยู่นะลูกนะ
แล้วแต่หน้างานค่ะ
ถ้าลุกขึ้นก็ลุก
ตอนนี้อยากลุกมากเลยค่ะเพราะว่าอึดอัดไปหมดแล้ว
ครับผม อืมชุดมันแน่นนะครับผมนี่นะ
ครับ
Facebook ล่าสุดเมื่อวานแชร์นะครับคาปิคูคาปิคู prepare to take off welcome to the Qatar Airlines
อย่า อย่าอืมอืมอืม
นะครับผมนี่คืออะไรลูกความฝันนะลูก
ก็มี recruitment ก็อยากจะลองดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ชอบด้านภาษาอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อนๆก็แบบเชียร์อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็เป็นความฝัน
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกันหนึ่งใน list ที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะไม่คิดว่าผู้หญิงหลายๆคนก็เป็นเฮ้ยถ้าฉลาดอะเรียนไปแล้ว
หนูหนูอยากเป็นกับกัปตันเหรอลูก
<laughs> จริงๆหมายถึงว่าถ้าเก่งคำนวณกว่านี้อะนะคะก็อยากจะเป็นแบบว่าแคปตันไปเลยก็คือเรียนเป็นนัก
อ๋อ อา
แบบนักบินไปเลยใช่เพราะเก๋เท่มาก
นักบินไปเลย นะครับแล้ว
เราชอบอะไรที่มันเท่ๆมากกว่า
อา
ใช่ อันนี้กาตาร์เขาจะมาวันที่สามนะก็เลยแชร์ไว้
อื มอ๋อแชร์ไว้นะครับผมอันนี้ก็แชร์รูแชร์เป็นคนแชร์เก่งนะครับส่วนมากก็อัปรูปมีน้อยบ้างที่จะอัปเนาะ
ใช่ค่ะ เออแชร์เก่ง ใช่ใช่ใช่
เป็นแชร์เสียส่วนมากล่าสุดนี้ก็สิบ
ใช่
ยี่สิบสี่กรกฎาคมบอกว่าพูดอะไรมีได้หรอก คืออะไรลูกพูดอะไรมีได้หรอกหนูเป็นใบ้เหรอลูก
จำไม่ได้แล้วอ่ะเออหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ ตอบกั๊กมากเลยลูกนะเอ
<laughs> หนูจำไม่ได้แล้ว
อ อ้าวโอ้มี status อีกนะครับผมปวดหัวจะระเบิดฮือ
เออน่าเป็นคนป่วยยากมากแล้วถ้าป่วยครั้งหนึ่งก็คือเหมือนกับบางทีมันก็ไม่ไหวแล้วเราก็จะค่อนค่อนข้างจะทนไม่ไหวเพราะเราไม่เคยป่วยแล้วบางทีป่วยแล้วก็จะหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อ
เออก็เลยบ่นบ้างอะไรบ้างก็จะบ่นบ่นไปตามนั้นเนาะ status
อ้าว มาสั้นๆครับผมสมพรปาก
น่ะ
ครับผมแสดงว่าน้องสมพรต้องมีอะไรที่ปากแน่นอน
ใช่
ครับผม
ก็คือสมพรมันพูด
อ๋อสมพรปาก
อ่า
สมพรปากนะลูกครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่า
แซวเก่งอะ
ฟาริดาอาเหม็ดคันสมพรนะครับผม
สมพร
นี่ล่าสุดก็แชร์ใครมันจะไปรับไหวมันเหมือนว่าทุกอย่างกำลังดีขึ้นแต่มันมีจุดบอดๆเล็กๆที่คอยทิ่มแทงใจตลอดเวลา
มันแบบมันเป็นเศร้าอ่ะมันเป็นเศร้า
เป็นเศร้าเนาะ
อ่ะอืม
นี่ล่าสุดก็แชร์มานะครับคุณผู้ฟังครับผม I don't stop when I'm tired I'm stop when I'm done
อันนี้ก็คือเคยลงไว้ใน ไอ จี เมื่อโหหลายปีมากๆแล้วก็เหมือนกันมันเป็น time hop อะค่ะมันแบบว่ากลับมาอีกรอบใช่ใช่เราก็เลยแบบเออยังไงมันก็แบบใช้ได้มันก็เป็นเราดีมันก็บ่งบอกความเป็นเราดีว่าฉันไม่หยุดตอน
ครับเด้งกลับมาอีกรอบ โอ้ส่วนมากก็ นะฮะ
ฉันจะไม่หยุดเวลาฉันเหนื่อยแต่ฉันจะหยุด
อ่ะ
ในเมื่อฉันอยากจะพอมันแล้วอืมใช่แล้ว
อันนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมคลิปดีเจเด่นสันทรายนะครับผมร้องเพลงไวท์เฮาส์
ใช่แล้วโอ้นี่พี่ฉันต้องได้สามหมื่น
เออนะครับผมขอให้ได้อ่ะส่วนมากก็จะเป็นงานกันไปนะครับผมนี่ชิปกับเดลหน้าตาแปลกๆกันลูก
White House on Air ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วก็จะอินอยู่บ้างอะไรบ้างสงสารตัวเอง
ส่วนมากเป็นแชร์มากกว่าเนาะเป็นเพลงเป็นข่าวสารอะไรอย่างนี้เป็นคำคมในชีวิต
ค่ะใช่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  อะไรประมาณนั้นค่ะ
อันนี้ไม่เด็ดครับผมเราแวะไปที่ Instagram ดีกว่าครับผม
ไอ้โอ้โห
โอ้เรียกได้ว่า
เอาละเด้อ
จี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับผม
คือมันไม่ค่อยมีอะไร
Instagram ที่ไหนลูกที่
คืออ่าจริงๆอ่ะมันอ่านว่ามันเป็น
ตัวย่อนี่คืออะไรลูก
N E E S Q N Q ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็จะอ่านไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่ว่าคือหน้าทำให้ตัว Q มันเหมือนตัว
ครับผม มันแปลว่าอะไร
A ที่หางมันจะยาวลงมาหน่อยก็จะเป็นนีสนาอย่างเงี้ยเออเพื่อนเพื่อนก็จะเรียกนีสนาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นีสนานะครับผมนี่ก็ต้องเปลี่ยน พี่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นกานาโน
กาซาโนอย่างเงี้ยเหรอเออ
กาซาโนนะครับผมอืมนะฮะต้องช่วงต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ลูกนีซาน่าไม่ค่อยฮิตช่วงนี้ลูก
ได้ ค่ะต้องอะไรคะ
ต้องเป็นอ่านีสลองลูก
นีสลองใช่ไหมคะอ่าน่าก็ว่าอย่างนั้นแหละอืม
ใช่คุณหมอหมอซับหมอซับนะครับผม
ไอซับ
เออนะครับ
ไอซับ
ไอ้ซับ มาวันนี้อ้ายจะซับว่าอ้ายจะซอยลูก
มา
ได้เลยก่อนลูก
ก็ที่อับดุลลอคัตเด้อจ้ะ
อ่าไปกันได้ครับผมอ่าดูที่ Instagram ครับผมนีซาน่าของเรานะครับผม
ครับ
N E E S Q N Q
ค่ะ
นะคน follow โอ้โหเยอะเหมือนกันนะลูกนะใช้ได้นะครับผม
ค่ะก็ก็เล่นมานานแล้วเหมือนกัน
โหรูปแรกเข้ามานี่ถึงเรียกได้ว่า
ฮ่า
ตาจะปิ้นเลยนะครับผมนี่ที่บอกป่ะฮะที่แบบมีแฟนแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือคนนี้เลย
ใช่แล้ว
โอ้ตายเรียกได้ว่าอกหักเลยนะครับผม อกหักเรื่องเล็กนะครับผมแต่ถ้าหนูเนี่ย เป็นสเปคและมีแฟนพี่ก็แย่เหมือนกัน
อ๋อ ไอ้
นะครับผมมีข้อความบอกว่าอ่าแต่งเดือนใดพี่เพื่อน
เศร้าเลย
หมายความว่าไงลูกมีคนแซวนะครับ
<laughs> ก็คือเออเพื่อนก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะเออ
ใจเย็นๆอีกนาน
ใช่ใจเย็น
งุ้ยมีข่าวดีเหรอนี่น่าดีใจด้วยมันลูก
ๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่อะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
อ๋อนี่อันนี้จะเป็นชุดฟูลสูทของหนูกับแฟนนะครับเวลาไปงานทางศาสนา
ใช่ใช่อันนี้ยังไม่ฟูเท่าอันนี้ยังเป็นแบบว่าชุดธรรมดาแล้วแล้วเราก็คุมฮิญาบ ก็ไปงานแต่งของพี่สาวแฟน
อ๋อ โอ้น่ารักมากครับรูปนี้ใครเอา twenty Century ตักมาครับ
<laughs> เหมือนไหมอ่ะ
ก็น่ารักอยู่นะครับผมเออ
ได้อยู่ไหมอ่ะก็เป็นพิธีกรคู่คุณปัญญา
เออนะครับมีปัญญานะลูกนะเออนี่
จ้ะ อันนี้ตอนลงดอย
ลงดอยใช่ไหมลูกไปเดินเดินขึ้นดอยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้ไม่ได้เล่นอินสตาแกรมนานนะเก้าสิบหกสัปดาห์ที่เขาอัพ
เฮ้ยนานมากๆเอาจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วคือแบบ
โอ้ลั่นเลยกูคืน
อืม
แล้วไงต่อลูก
ก็เดี๋ยวจะพยายามจะอัปเดตแล้วกันค่ะ
เออนี่ใครลูกทำไมผอมมาเลยลูก
บางทีแบบอาจจะหลบหายไปไม่ต้องตามหาอะไรแบบเนี้ยค่ะมันจะเป็นโหมดนี้เอาวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าค่ะ
เอาหูอย่างนั้นเชียว อันนี้อันนี้ใครลูกทำไมหน้าดูตอบตอบ
หนูเองหนูเอง
อันนี้เล่นเล่นเล่นมากี่ห่อลูก
เอ่อก็โอ้โหหลายอยู่เหมือนกันนะคะก็ไม่ได้นอนหลายคืนเลย
หมายถึงว่า Toys R Us ของเล่นนะครับผม
<laughs> ก็ชงมาอย่างนี้ครับผมฮะ
เอ อไม่ได้อัพนานเลยเนาะนี่ก็จะมี status กันไปแบบแนวอินดี้นะครับผมโอ้
ใช่ใช่ ใช่แล้วอันนี้ก็ตอนปีใหม่เมื่อตอนสองพันสิบเจ็ดแล้ว
นี่ใครเอารูป นี่ใครเอารูปน้องหญิงไอไอมิสมิสนะฮะมิสอะไรนะเด็กๆอะ มิสทิฟฟานี่ไม่ใช่ทิฟฟานี่ดิมิสอะไรนะ
ล้อเหมือนนะคะอ๋ออ๋อมิสทีน
เหมือนน้องหญิงน้องหญิง มิสทินไทยแลนด์
ค่ะ
มุมนี้คล้ายเลยลูกนะ
คล้ายๆอะค่ะอืมคล้ายไปหมด
เออคล้ายๆนี่โอ้โห swag แก๊กมากเลย
อันนี้คือขึ้นดอยอ่าสุเทพตอนคือดึกมากๆแล้วอะค่ะไปดูดาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมโหนี่หนูโชคดีเป็นคนเกิดมามีคิ้วลูกเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ขนาดหน้าสดนะเนี่ยอืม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 
ก็เลยโชว์คิ้วกันไป นี่หน้าสดโอ้โหแอคเลยขนาดหน้าสดนะครับอ่ะติดตามน้องได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่อินสตาแกรมอะไรฮะหมวกกันน็อกเมื่อกี้ไม่พอนะเอาอีกแล้วนะครับผมื
อ มเป็นบูมแมรงซะหน่อยซะหน่อย
นี่ อืมนี่ถ่ายมุมแมลง
คิดถึงน้องๆเหมือนกันนะเนี่ย
December please be good
อ่า
ธันวานี้ขอให้เกิดเรื่องราวดีๆนะ
ใช่
โอ้ยังฟุกแปลได้อยู่
เออ
ไม่ยากเกินไป
ใช่ค่ะ
everyday
It's a new chance
แปลว่าอะไรลูก
ก็ทุกๆวันก็จะมีโอกาสใหม่ๆมีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ในทุกๆวัน
เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ นี่อะไรอะลูก ไปทำอะไรมา
อ๋อก็คือว่าน่าเรียนอ่าสาขาสื่อสารการแสดงค่ะ ก็จะเกี่ยวกับแบบละครเวทีอะไรอย่างนี้แล้วก็เมื่อกี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ของทางเมเจอร์เหมือนกันอ่าก็เป็นละครเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วเราก็เล่น
นี่ถ่ายรูปนี่เอารูปป้ามาอัพทำไมอะลูก
ลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้องกับหนู
อ๋อ คนขวาเนี่ยรูปรูปป้ามาอัพทำไมอะลูก
อ่าอ่าคือเขาเขาเสียชีวิตไปแล้วล่ะค่ะอืมอืมอืม <laughs> คุณพ่อค่ะ
เออยิ่งโตยิ่งเด็กนะลูกนะ อันนี้ใครครับ อ๋อป๊าป๊าเนาะ
สงสารป้าเหมือนกับแอบแอบถ่ายตอนแกจะกำลังจะปลือเหมือนแบบเราก็ไปก้ดชัตเตอร์ได้พอดีได้ได้รูปนี้พอดีแล้วแบบเราชอบ
โอ ก็ว่าหล่อก็ว่าหน้าตาคมเข้มได้ใครมาได้ป๊าป๊าเต็มๆ
ค่ะคุณพ่อเป็นคนปากีสถานค่ะ
อ๋อ นะครับผม อ่ะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมอ่า
ประมาณนี้
ที่ Instagram แล้วก็
ค่ะอื
Facebook ของน้องนะครับผม
ม ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเบรกสักครู่ ชั่วโมงหน้ากลับมารู้จักกันมากกว่านี้ครับผม กับน้องนีน่านะฮะ แล้วก็ เจ ดี Gano ในช่วงตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ที่นี่คลื่นเหนือ North Wave หนึ่งสี่เจ็ดห้า เดี๋ยวกลับมา ชั่วโมงหน้าสักครู่เดียวนะครับผม ทำตัวใสมาก
อือหือใส่
ครับผม
ใส่ใส่น้ำกรดไหมจ๊ะ
พี่โน่ชอบอย่างนั้นนะฮะ แบบว่าแบบแบบใสๆหน่อยแต่ว่ามันก็แอบร้ายลึกนะครับผมที่ผ่านมาก็อ่าเมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้ายตอนนี้เป็นเสือร้าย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 
อืมเออพี่โน่อ่ะอืม เออ เออ เออ
นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นไปของหนูนี่ต้องชอบแบบว่าแนวตลกหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
เฮฮาหน้าตาเกี่ยวไหมลูกหน้าตาผมว่าเข้ามาจีบแต่แบบคือแบบหน้าตาแบบ
อันนี้พูดถึงการเข้ามาจีบเหรอคะ
เออเข้ามาคุยด้วยเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย
คือน่าต้องบอกว่าคนเราทุกคนน่ะแหมจะมาบอกว่าเอ้ยนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยแต่คือการที่เราเจอหน้ามองหน้ากันน่ะเราก็ไม่ได้คุยกับเขาสักประโยคเดียวเหมือนกันมันในบางทีใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย
เออ ครับ อืม
looking หรือว่า
first impression
ใช่ใช่ใช่มันก็
ครั้งแรกที่เจอกัน
เราอาจจะไม่ใช่หน้าตาเขาแต่ว่าโดยรวมองค์ประกอบของเขาอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วเออมันน่าสนใจบางทีคนนี้ดูเนี้ยบดูคลีนดีนะดูแต่งตัวดีดูอะไรแบบดูอ่า
อืม เออหนูหนูชอบยังไงถ้าเป็นลุคอย่างนั้นหนูชอบยังไง
ก็จะชอบคนที่แต่งตัวโอเค
เนียบไหมโอเค
ไม่ไม่ต้องเนียบมากหมายถึงว่า
โอเคนี่คือยังไงไลฟ์สไตล์ประมาณดาราคนไหนอะดาราคนไหนแบบไลฟ์สไตล์
โอ้
บุรินทร์บุญวิสุทธ์อะตอมชนะกันโอ๊ตปราโมทย์ป๊อปปองกูลอะไรอีกอะมีเอ่อเป้วงไม้อะไรอีกอะ
คือเอาว่าแต่งตัวแล้วมันเข้ากับเขาอ่ะเขาดูแต่งตัวเป็นเขาดูรู้ว่าเขาจะใส่อะไรแล้วมันเหมาะกับเขาเขาเอาตัวไหนอยู่เอาตัวไหนไม่อยู่ไม่ได้ฝืนแต่งตามกระแสตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เขาแต่งตัวแล้วดูว่าเออมันมันเหมาะกับเขาอ่ะนั่นน่ะก็นั่นก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
อืม อืม เป็นสไตล์ของเขา
ใช่ใช่ใช่
อย่างพี่นี่ถือว่าให้กี่ดาวเวลาพี่แต่งตัวไปออกงานเวลาเป็นพิธีกร
โอ้ถ้าพี่โน่นี่สิบดาวเลยค่ะถ้าในในการไปทำงานข้างนอกนะคะ
สิบดาว ทำงาน ถ้าจัดรายการให้กี่ดาวลูกสอง
ถ้าจัดรายการก็ให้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 เก้าค่ะใช่ค่ะ
ให้เก้าครับอยากได้เกรดว่าบอกมาครับผมอยากได้เกรดก็บอกมานะครับตอบดีขนาดนี้
ใช่ เอ้ยอืมอย่ารู้ทันเยอะอย่ารู้ทันเยอะ
ครับผมเอาข้อต่อไปที่หนูเอ้าเลยนะครับผมในการที่จะคบกันนะครับผม
ก็คือสูง
สูงนิสัยสูง
<laughs>
ใช้ของแบรนด์เนม Gucci Belt
สูงก่อน
ครับผมสูงนี่คือว่าจะมา
สูงกว่าเราแหละ
เออสูงก็ได้
จ้ะ
แสดงว่าคุยกับใครจะมาแบบเป็นกอลัมน์คุยกับหนูได้เลย
ไม่ได้
หนูไม่ค่อยโอเค
<laughs> เฮ้ยมันได้ <laughs> ใช่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้มันได้แต่ว่าเราชอบถ้าเราจะมีแฟนเราอยากได้ผู้ชายที่สูงกว่า
เออถ้ามีแฟนขอเป็นสูงกว่า
เราสูงกว่าซึ่งมันไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าหนูหนูแค่ร้อยหกสิบเอ็ดเอง
หนูร้อยเท่าไหร่ โอ้ก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยเกินไป
อืม ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะอ้าวนี่คือสามข้อที่ผ่านไปนะฮะที่หนูนีน่านะครับนักศึกษาฝึกงาน
ค่ะ ใช่แล้ว
เอ้าเลยนะครับผม
อ้าว
คุยสนุกมีทัศนคติในด้าน positive บวกๆหน่อยแล้วก็เป็นคนดูดูมีกลิ่นนะฮะไม่ได้แบบว่ามั่วๆซั่วๆอะไรอย่างนี้กะโหลกกะลานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือสูงหน่อยดูลุคดีๆหน่อยอะไรอย่างนี้อ้าวแล้วอ้าวปรบคนทุกคนปรบมือด้วย
ใช่ใช่จ้ะ ครับผม อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ ฮะ คุณผู้ฟังอุดหู
ครับผม
หนีไป
ปรบมือด้วยนะครับผมทำมาเป็นทำมาเป็นเขินเดี๋ยวก็แอบไปดูย้อนหลังตัวเองหรอกเฮ้ยกูก็ร้องเพราะเหมือนกันนี่หว่า
เขินดิ ก็ต้องไม่ก็ต้องอยู่แล้วก็แบบโอ้แต่แล้วมันเป็นที่จดจำไปตลอดตลอด
เออนะครับ อ้าวฝากติดตามผลงานน้องสาวคนนี้ด้วยนะครับผมกับนักศึกษาฝึกงานนะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านทุกอย่างเลยนะครับผมยกเว้นทุกอย่างที่อยากได้นะครับผมแฮ่ล้อเล่นเนาะกับน้องนีน่าเนาะหลายคนกดหัวใจทิ้งไว้เลยนะครับผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมเดี๋ยวชั่วโมงหน้าอยู่ต่อพี่แม็กเนาะ
หน่อย ครับ <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะใช่แล้ว
ครับผม นะฮะแล้วฝึกงานอยู่ด้วยกันยาวถึงกี่วันลูกหรือว่าวันนี้สุดท้ายแล้ว
วันเสาร์ค่ะถึงวันเสาร์
วันเสาร์โอ้ยมีเวลาอยู่นะครับผมติดตามน้องด้วย
อืม ก็อีกสองวันที่จะอยู่ในอ่ารายการใช่ค่ะ
ครับผม แล้วที่เหลือก็ให้อยู่ในสถานีเลยนะครับแล้วก็พี่ๆจะออกไปแล้ว
ใช่ ว้าว
ครับผมแซวกันเล่น
ให้หนูอยู่คนเดียว
แซวกันเล่นโอเค
นะคะ เออยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคุณผู้ฟังทุกคนนะคะอาจจะไม่มีอะไรมากนะคะแต่ว่าก็
ครับผม
เนาะก็แบบว่าอยากจะมาทักทายทุกคนก็ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาแบบว่าเป็นครอบครัวแบบถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆสามเดือนแต่คือเรารู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากแล้วก็ผูกพันแล้วก็แบบรัก
ครับผม ก็ตื้นตันนะครับผม เออ
North Wave ก็อยากให้คุณผู้ฟังติดตาม North Wave หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า ไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวหน้าเนี่ยก็จะมาเรื่อยๆเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสยังไงก็แบบอยากมาอีกแล้วถูกต้องค่ะก็
แวะมาแจมเหมือนกัน ได้เลย
เดี๋ยวมาอ่านข่าวมาอัปเดตให้ฟังใน North Update อย่างนี้เนาะเพราะว่าอืม
โอเคโอกาสนี้ขอบคุณน้องนีน่าด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามมันได้ยาวถึงวันเสาร์เนาะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ ครับ
ชั่วโมงหน้าต่อพี่แม็กซ์นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ